Welcome to Mobile Legends. 5 seconds
เออ
ได้ยินแต่เบา
ไม่ดังไม่ดีเลยแหละใช่ปะ
อ่า อันนี้ดีขึ้น
กูต้องไปกับเกนเจอร์ใช่ไหม กูเดินไม่ถูกเลยเนี่ยกูจะไปที่อะไรดีวะ มาช่วยกูฟาร์มมา
ลำใหญ่กันจังวะพวกมันเนี่ย
เดี๋ยวตาหน้ากูเอาของฟาร์มแล้ว เอาผลิตแม่งมาเลย
อยู่กลางมันสามคนเลยไหม
โอ้ยอีดอก
สัตว์แมว
ไปรีบฟาร์มเหอะอีสัตว์
ไอ้ตัวเก่งดอก
อืม ยิงเบาอยู่นะ
อืม
มาช่วยกูฟาร์ม
Turtle resurrecting soon. First blood.
โอ้ยกินเวีย กินเวียเหลือเลือดแม่งนิดเดียวเอง
อืม
เอาบัฟไปแจกเลยมาเจอ
อีดอกนี้เลือดเยอะไปปะฮายาเนี่ย สูตรเลือดเก่ง อืมได้เยอะเลยนะชัดดาวน์ด้วย
แน่มีไนซ์ด้วยนะอีดอก
กินเวียขึ้นมาเร็วข้างบนจะเร็วไปปะ
กูปล่อยกลางแล้วนะแมวอยู่กลางคนเดียว เดี๋ยวกูไปช่วยล่างก่อน
อืม
แต่กูกลับละอีดอกเลือดไม่พอ เลือดไม่พร้อมบวก
โอ้ยเกนเจอร์ไอห่าแดกจังเลย
อุ้ยล่างเยอะ
อืมเลลลี่สัตว์เลลลี่มา มีก้อนเลย
ฮายาบุสะ
อื้อหือ
ว่าจะเข้ามาช่วยซะหน่อย
มันน่าจะลงมาตั้งแต่แรกแล้วนะเกนเตอร์ ไอแดดไปอยู่ข้างบน
ตัวแตก
ไอแดดไปอยู่ข้างบนคนเดียว โอ้ตีแรงมากกินเวีย กินเวียไปตรงนี้ป่ะนะ
เออ
มันชอบอยู่ในย่ามึงกินเวีย ในย่ามึง นี่ในย่า
ตีเต่าอยู่
โอ้โดนเหี้ยอะไรวะออกไหม
สะท้อน
เกาะสะท้อนไง
เอลลี่ เอลลี่แม่งยิงใหญ่เลย
นี่เลย อีกนิดเดียวเกนเจอร์โอ้ ดูป้อมบนดิ อีเหี้ยคินิเวีย
กระโดดเก่งครับ
อย่ายุ่งกับกูดีกว่านะอีสัตว์
ทิ้งกลับบ้านไปก่อนเลย โอ้โห ยิงแรงเกิน
ก็ของเกิดแล้วอ่ะ
อีเหี้ยนั่นเขาก็ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก
ไม่มีอยู่แค่ชิ้นเดียว
แจกแล้วแจกอีกแจกจนเขาเกิดอะ
เอลลี่ยิงทีกูครึ่งหลอด อันนี้เต่ามันไม่เดินตามแล้ววะ
ไม่มี
อยู่ในหญ้าข้างบน ไปแล้วกินิเวีย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอาล่าง ไม่กูเอาหรอกกลาง
Inhibitor turret is under attack.
ไปกลาง
แกไปยิงก่อนเดี๋ยวเราไปยิงก่อน
Destroyed a turret.
ก็ไม่ได้เลย
อย่าไม่เป็นไรถอยมาก่อน
ยิงป้อม
ไหนวะ
อืม
เดลากมาให้พี่พีลากตีนมา
อยู่คนเดียว
ก็เห็นอยู่ว่าสามคนก็ยังเอื้อไปตรงนู้นอีก
ยังไม่มีชุดที่อะไรสักอย่าง
เหี้ยข้างบน อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกู
ไปลุมอะไรกันวะนะ
อยู่ในหญ้าข้างบน
ตัดแมว เหี้ย อ๋อ ก็เด้งเร็วมาก ให้ยาโคตรแรงอ่ะ มันออกอะไรวะ ไม่ได้
ฮายาบุสะอยู่ข้างล่างนะ ระวังเลสลี่ตรงกลาง ช่วยข้างล่างก่อน มันออกของหายตัวกันนี่หว่า
ไปไหนแล้ววะให้ยา
กูว่าจูบยาก
ลืมพ่อลืมแม่เหมือนกัน
กู
ตัดแมวไม่หนีได้ตลอดเลย
อืม ไม่ได้ฮายาบุสะมึง อันติกูไม่อยู่ มีคนตามมาสมทบด้วยระวัง เช็คย่าให้หน่อย
อีเนเวียไปเอาละ
ได้อยู่
จะด้านไหนอะ
เดถอยไม่ไหว มีคนมาละ
มึงคิดดูว่าคีวิ่งเร็วกว่ากูเลย
ชนะแล้ว